วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน อารามา วัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิรวัจจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุณันตุ โภนโต เตวา สังฆโย ฟังลา ฟังลา ดูอาราหมู่เตวะเต้า อาพรหมา พืชอาเขตอาคงอาไข่พรหมพญายมราชเลิศเรืองหลาย จตุโลกเลิศยศตังสี่ เต้าอาจองคารธรณี นุจจนาคตังอามาตย์หมู่นักปราชญ์ในหนังสือเมียดหมายตานทำบุญแจ้งอาเจตตังเตวดาหมู่สองสักตังอารักษ์ เจ้าพญาต๋นป้อและนาไม้อาคาเหล็กอาแก้วแก้มใบอาไหกิ่งก้อม คืออารักษ์ตั๋วสองนางปี้น้อง อันรักษายังเมืองมารด่านใต้เขตคงไขไปบน มีพระอริยเมตไตรยต๋นอยู่ฟ้าโลกลือต๋ามตังอินทาธิราช เต้าอันนาเป๋นราชจอมเจียงเจ้าภาพสองสวรรค์จั๊นฟ้าเอกราชสูงสุดเขตตังเต้าวิเศษและมหาพรหม โสธารัสสะรมมาเรียงอาราวขึ้นไปกราบพระกันตานีนาพรหมายมราชสองอาเต้า อันนาเล็งเหลือบดาวแดนดินสัพพะกุฏนาคน้ำนากานากินอสุราอสุรินไปต๋ามใต้ประตู๋นุจจนาคนางธรณี สาลีจอมมาเจียงอาเจ้าเจียงคานผู้ข้าตังหลายหยาดน้ำหมายตานนางย่อมมาฮับเอาหันตังสัตตะกุมภัณฑ์กันทะปายักษ์ ตังอารักษ์และมเหสีไปต๋ามใต้อเวจีสิทธิราชเต้ายมพิบาลจตุโลกตังอาสี่องค์ขาน จอมเจียงอาเจ้าราชองค์อินทร์อมรินทร์เจ้าตั๋วตังอากรมโสรัสสะแผ่ทราบตึงพญาพรหม รอดจันนาฟ้าจื่อเนวสัญญา ยอมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งวางคิ้วอากายเกศา ขอจุ่งจักไขตั๋วติปาตั๋วลาดแล้ว ไขมองแก้วยอยองขาบวันตีพนมก่อนอัญจุลีพิวันไหว้ เพื่อจะขออนุโมทนาตาน แล้วขอเจิญมวลหมู่ศรัทธาเจ้าเข้าสู่อนุโมทนาตาน เพื่อมาเป๋นสักขีพยาน หื้อแก่ศรัทธาผู้ข้าตังหลายตี้ได้หื้อตานในตี้กากาละบัดนี้ ซึ่งกุศลผลบุญแห่งเจ้าเก๊าเหง้ามูลศรัทธา ผู้ข้าตังหลายจุผู้จุคนนะเตี้ยงแต่เดียลี สาธุ สาธุ กาสะ ข้าแด่พระติรัตนะตนพันแผ้ว พระเจ้าแก้วตังสามประก๋าน ส่วนอัจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันสลีสุภมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวัน และยามตังหลาย เป๋นวันเสาร์ตี้ 26 เดือนกรกฎาคม ตรงกับว่าเดือน 11 เหนือ เดือน 9 ใต้ ขึ้น 1 ค่ำ พำว่าได้ พ.ศ. พุทธศักราช 2568 ได้ตั๋วปี๋ก็เป๋นวันดีเตี้ยงแต๊ดีหลี บัดนี้ผู้ข้าจักกิตนายังเจ้าเก๊าเหง้ามูลศรัทธาหมายมี ป้อเจดาแม่จันตาบุญตา พร้อมด้วยลูกหลานทุกคนก็เรียกว่าเป๋นเจ้าเก๊าเหง้ามูลศรัทธา เลี้ยงนั้นมาหมายมีแม่วรรณนากาลงพร้อมด้วยลูกหลานทุกคน ก็เรียกว่าเป๋นเจ้าเก๊าเหง้ามูลศรัทธา เลี้ยงนั้นมาหมายมี ป้อมานิดแม่ไข่แก้วบุญนาตา พร้อมด้วยลูกหลานทุกคนก็เรียกว่าเป๋นเจ้าเก๊าเหง้ามูลศรัทธา เลี้ยงนั้นมาหมายมีนางมาลอนบุญตา พร้อมด้วยลูกหลานทุกคนก็เรียกว่าเป๋นเจ้าเก๊าเหง้ามูลศรัทธา เลี้ยงนั้นมาหมายมีนายสลายุทธบุญตา พร้อมด้วยลูกหลานทุกคนก็เรียกว่าเป๋นเจ้าเก๊าเหง้ามูลศรัทธา และเลี้ยงนั้นมาหมายมีนายนพดล นางจตุพรบุญตา พร้อมด้วยลูกหลานญาติปี้น้องทุกคน ก็เรียกว่าเป๋นเจ้าเก๊าเหง้ามูลศรัทธา พร้อมด้วยปัทมมูลศรัทธาอุปถัมภ์ บ้านนาไกล บ้านนาไกล วันตกวันออก ขอบใต้หนเหนือ เจ้าขุนมูลนายจายหญิง ผู้เฒ่าผู้หนุ่ม จุผู้จุคน ก็เรียกว่าเป๋นมูลศรัทธาตี้ได้มาทำบุญ ทักษิณานุปทานกิจนะครบมารอบ 100 วัน ก็เพื่อจักพร้อมใจ๋กั๋นอุทิศส่วนบุญกุศลไปหายังจิตตะดวงวิญญาณของป้อวสันต์ บุญตา แล้วก็มีเอกสันทสมณะแต่งหางดา หามายังธรรมมังยังธรรมผูกนึ่ง จื้อว่าธรรมนิพพานสูตร และผ้าปิตจีวรัง ไอยปัตตัง และของถวายเป๋นตานะตี้เหียมาประกอบโดยครัวหอครัวเฮียน มีตังหมากเมี่ยง ปูนปัวยาหมอนสะเลียผ้าห่มเสื้อผ้าอาภรณ์ พัดลมมาจองเงินสดจ๋ำนวนนึ่ง รถเก๋งรถยนต์นึ่งคัน พร้อมด้วยของกิ๋นของใจ๊ พังพร้อมของกิ๋นของใจ๊ อุปโภคบริโภคไปหน้า ก็ได้น้อมนำมาแล้ว ก็เพื่อจักแนบน้อมมาถาปนาถวายหื้อเป๋นตาน ยังบ่เต้าแต่นั้นยังมีสำรับว่าได้หกสำรับ สำรับนึ่งนั้นก็เพื่อจักถวายหื้อเป๋นตานแด่พระศรีโคดมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกห้าสำรับนั้นเล่าก็เพื่อจักถวายตานแก่พระสังฆเจ้า ซึ่งตนเป๋นลูกศิษย์สลีสัพพัญญูองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของถวายเป๋นตานเหล่านั้น บัดนี้มาถาปนาตั้งไว้ต๋ามกองส่องหน้าพระสังฆเจ้า พระสังฆเจ้าจงมีธรรมะเมตตาไหว้หน้าปฏิคาหะ ฮับเอาไว้แล้วต๋ามดังพระโพธิญาณ ตั้งเอาไว้หื้อเป๋นไม้ไต้ส่องโลกโลกา ถวายหื้อเป๋นตานว่าสันนั้นแต๊ดีหลี แม่นว่าเจ้าก็เงามูลศรัทธา ผู้ตี้ได้กล่าวนามมาแล้วนั้น และได้หื้อตานเพื่อจักอุทิศส่วนบุญกุศลไปหายังน้องยังป้อยังสามีผู้นึ่งตี้ได้กระทำมรณะจุติต๋ายไปสู่ปรโลกไปหน้า มีนามกรจื้อว่าป้อวสันต์ บุญตา ได้ต๋ายไปเป๋นเปรต เป๋นผีตาวิสัยอสุรกาย จะอยู่ต๋ามมาใต้เยือนน้ำถ้ำคูหา ฐานะตี้ได้จากไก๋ต้องทุกขเวทนาอยู่ตี้ใก้ตี้ไก๋ตี้ใดตี้นึ่ง ดังอั้นก็ดี แม่นว่าต๋นตั๋วของป้อวสันต์ บุญตาจะอยู่ตี้ใก้ ก็ขอหื้อต๋นตั๋วของป้อวสันต์ บุญตา มาฮับเอานาบุญคุณตานมวลฝูงนี้เสียตันนาใจ๋แล้ว ไปปรากฏจดเอานายหมายเอาจื้อ เสียสองอาณาตันใจ๋ แม้นว่าต๋นตั๋วของป้อวสันต์ บุญตาจะอยู่ตี้ไก๋สุดวิสัยไปมาบ่รอดแล้ว เฮาก็ขอฝากยอดนาบุญ คุณตานตังหลายมวลฝูงนี้ไปเจียมกับมเหสีขา เตวบุตรเตวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช ครุฑนาคน้ำ ปรมัยไอศวร ต๋นไปก่อนหน้าและต๋นไปต๋ามหลัง ปางซ้ายและปางขวา ต๋นจ๋ำบุญและต๋นจ๋ำบาป ต๋นจดเส้นก๋านน้ำหยาดไม้ตานตังหลายมวลฝูงนี้ แม้นว่าต๋นตั๋วของป้อวสันต์ บุญตาได้วางอารมณ์อาลัยไป บ่จางไปหลงเข้าข้างวางประตู๋จตุระอบายภูมิ ตังสี่ ขอนาบุญคุณตานตังหลายมวลนาฝูงอันนี้จุ่งไปเตรียมมาตุม ไปปกยกอุ้มมายกย้ายค่ายออกจากตี้ยาก หื้อพรากออกจากตี้ตุ๊กข์ ขอหื้อต๋นนาตั๋วของป้อวสันต์ บุญตา ได้เถิงสุข แม้นว่าต๋นตั๋วของป้อวสันต์ บุญตาได้เถิงสุขแล้ว ก็ขอหื้อต๋นตั๋วของป้อวสันต์ บุญตา ได้เถิงสุขยิ่งกว่าเก่าร้อยเต้าปันปูน แม้นนาบุญคุณตานตังหลายมวลฝูงนี้ไปรอดเมื่อเจ๊า ก็ขอหื้อบังเกิดกลับก๋ายเป๋นดังข้าวงาย เบื่อไปรอดเมื่อขวาย ก็ขอบังเกิดกลับก๋ายเป๋นดังแผ่นเสื้อและแผ่นผ้า แม้นไปรอดเมื่อลาเมื่อลูน ก็ขอหื้อบังเกิดกลับก๋ายเป๋นอาภรณะ ข้าวติ๊บน้ำติ๊บนับได้ 10 ประก๋าน ก็ขอหื้อต๋นตั๋วของป้อวสันต์ บุญตาได้กิ๋นได้ใจ๊ไว้บริโภคไปหน้าสุดแต่ห้องจั๊นฟ้า คืออมตะมหาเนรปาน ม่อนตุ๊กขจาดนั้นจุ่งจะมีแท้แต๊ดีหลี บัดนี้ผู้ข้าจักโอกาสเวนาตานต๋ามบทบาทบาลีว่า อิมานิ มะยัง ภันเต ภาปิตะจีวรัง พุทธัง อายะปัตตัง สัพพะปะริวารัง ภิกขุสักกะตัจจัง เตมะ ทุติยัมปิ อิมานิ มะยัง ภันเต ภาปิตะจีวรัง ธัมมะมัง อายะปัตตัง สัพพะปะริวารัง ภิกขุสักกะจัง เตมะ ตติยัมปิ อิมานิ มะยัง ภันเต ภาปิตะจีวรัง สังฆัง อายะปัตตัง สัพพะปะริวารัง ภิกขุสักกะจัง เตมะ ด้วยเตจะกุศลผลบุญคุณตานนิสันตละไว้สีอันนี้มีมากนักหนา จงอาจักบังเกิดกลับก๋ายเป๋นเพดานคำและเป๋นเรือสำเภาคำลำใหญ่กว้าง ขอหื้อไปไขว่ขว้างอยู่ตี้ต่างอันไปสู่ประตู๋ 16 จั๊นฟ้า 15 จั๊นแผ่นดิน ก็ขอหื้อต๋นตั๋วของป้อวสันต์ บุญตาได้เกาะได้กำได้ขี่ได้ข้าม ได้ป๊นออกจากน้ำมหาสมุทรทัสสะนครไปสู่ยังห้องจั๊นฟ้า กัสสะยังบ่เต้าแต่นั้นก็ขอหื้อจตุปัจจัยไทยทานตังหลายมวลฝูงนี้จงไปกลับก๋ายเป๋นดังม้าแก้วอัจฉริยะไวแว่น ก็ขอหื้อต๋นตั๋วของป้อวสันต์ บุญตา ได้จักขี่แล่นไปสู่ห้องอาจารย์หน้าฟ้า และน้ำหยาดหมายตานตังหลายมวลฝูงนี้ จงไปกลับก๋ายเป๋นน้ำบ่อแก้วรัตนะเจียงจีน ขอหื้อต๋นตั๋วของป้อวสันต์ บุญตาได้กิ๋นได้ใจ๊ได้บริโภคในโลกนี้และโลกไปหน้า เตี้ยงแต๊ดีหลี ส่วนทรัพย์สรรพสัตว์ตังหลายจุ่งจักอนุโมทนาตาน ซึ่งเจ้ากองเงามูลศรัทธา ผู้ข้าตังหลายจุผู้จุคนจุใหญ่น้อยจายญิงนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ สัพพะทินนัง อรหันตา อรหันติ มัคคะยานัง ทินนัง นิพพานัง ปัจจโย โหนตุโน
อนิจจา วะตะ สังขา